เจ็ดความสัมพันธ์ประหลาดระหว่างสัตว์กับพืชที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อันดับที่เจ็ด มดเกษตรกรและฟาร์มเห็ด มดบางชนิดในอเมริกาใต้ตัดใบไม้มาทำฟาร์มเห็ดใต้ดิน พวกมันใช้ใบไม้เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อรา แล้วกินเส้นใยของเห็ดแทน แถมยังใช้สารปฏิชีวนะควบคุมเชื้อราที่ไม่ต้องการด้วย อันดับที่หก นกปลูกป่า นกปากแข็งคลากซ่อนเมล็ดสนมากถึง สามหมื่น จุด แต่พวกมันมักลืมที่ซ่อนไปบางส่วน ทำให้ป่าสนเติบโตขึ้นใหม่แบบธรรมชาติ เป็นนักปลูกป่าตัวจริง อันดับที่ห้า กล้วยไม้หลอกแมลง กล้วยไม้โอฟลีตมีดอกที่ดูเหมือนผึ้งตัวเมีย แถมปล่อยฟีโรโมนล่อผึ้งตัวผู้ให้มาผสมเกสรแทน แมลงบางตัวถึงกับหลงรักดอกไม้มากกว่าคู่แท้ของมันเองซะอีก อันดับที่สี่ ปลิงทะเลที่สังเคราะห์แสงได้ ปลิงทะเลเอลิเซีย ขโมยคลอโรพลาสต์จากสาหร่ายที่มันกิน แล้วใช้สังเคราะห์แสงเองได้ บางตัวอยู่ได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องกินอาหาร แค่ตากแดดเหมือนต้นไม้ อันดับที่สาม มดกับต้นอะเคเซีย ต้นอะเคเซียให้ที่อยู่และน้ำหวานกับมด แลกกับการที่มดช่วยปกป้องต้นไม้จากสัตว์กินพืช มดบางตัวถึงกับตัดต้นไม้อื่นที่ขึ้นมาใกล้ต้นอะเคเซียออกให้หมด อันดับที่สอง หม้อข้าวหม้อแกงลิงกับหนู พืชกินแมลงบางชนิดไม่จับแมลง แต่ล่อหนูมาแลกน้ำหวานกับมูลของมัน แทนที่จะกินเหยื่อกลับได้ปุ๋ยจากหนูมาใช้แทน อันดับที่หนึ่ง ผึ้งกับดอกไม้ ดอกไม้บางชนิด สร้างสนามไฟฟ้าเพื่อบอกผึ้งว่าน้ำหวานพร้อม ผึ้งก็มีขาพิเศษเก็บเกสรได้ดี แถมยังเต้นรำบอกตำแหน่งดอกไม้ให้กันด้วย และนี่คือ